สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการสวยอะ ตั้งแต่ชมรายการเราเนี่ยมีใครทักคุณผู้ชมหรือยังคะว่าสวยขึ้นเลิศขึ้นเป๊ะขึ้นนะคะเพราะนั่นคือปณิธานของเราเลยนะคะ คุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยไปไหนมาไหนรายการสวยอะเป็นเพื่อนซีของสาวๆไปแล้วนะคะและวันนี้เพื่อนสาวคนนี้จะมีอะไรจิ๊ดๆมาฝากคุณผู้ชมไปชมกันเลยค่ะคลิปนี้ชื่อว่า X-Men Shirt as New Dress for You ค่ะ มีคนเข้าไปคลิกวิวดูทั้ง สามร้อย ร้อย ร้อย สามล้านว่ะ เราจะตัดผมสั้นเลยดีไหมคะ อย่าเพิ่งคิดว่าสั้นจู่ๆนะคะ เพราะว่าถ้าหน้าไม่เก๋ไม่เป๊ะจริงๆเนี่ย บางคนตัดสั้นจู่ๆไม่รอดนะคะ เรามาหาคำตอบเรื่องของการกรีดอายไลเนอร์จาก Makeup Artist คนดังจาก Bobbi Brown นะคะ ไม่เหมือนน่ะ นี่โผล่เลยอ่ะ คุณผู้ชมกำลังสงสัยใช่ไหมคะว่าต้นหอมกำลังทำอะไรอยู่ ต้นหอมกำลังดูคลิปคลิปหนึ่งใน YouTube ค่ะ ชื่อคลิปว่า X-Men Shirt as New Dress for You นะคะ คลิปนี้นะคะเขาเอาเสื้อเชิ้ตนี่แหละค่ะ เสื้อเชิ้ตธรรมดาที่เราเห็นเนี่ย มา ประยุกต์ค่ะ ให้มันเป็นเดรสเก๋ๆเขาทำได้ตั้งสิบแบบนะคะ ที่สำคัญคลิปนี้นะคะ มีคนเข้าไปวิวดูแล้วถึงสามล้านวิวเลยล่ะค่ะ คุณผู้ชมคะเอ้ยสาวๆคงชอบใช่ไหมคะ อยากแต่งตัวขึ้นมาเลยทีเดียว เพราะว่าแค่เราเนี่ยเอาเสื้อเชิ้ตของคุณแฟนหรือว่าของคุณพ่อก็ได้ที่เขาไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยมาประยุกต์ใหม่ให้มันเป็นเดรสเก๋ๆก็จะทำให้เรามีการแต่งตัวที่ไม่น่าเบื่อยิ่งขึ้น มันไม่ได้ยากอะไรหรอกค่ะคุณผู้ชมคะก็แค่พันๆผูกๆไปเนี่ยค่ะ ไม่ยากค่ะ แต่ถามว่าทำได้ไหม ไม่ได้อ่ะ <laughs> ลองอยู่นานแล้วอ่ะ สงสัยต้องหาตัวช่วยแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวลองเพลย์ดูอีกทีสิ แหม่เสื้อเชิ้ตเนี่ยมันก็ไม่น่ายากอะไรมากมายนะคะ ถ้าเราได้ผู้รู้ก็คงจะดีเลยล่ะค่ะ ตัวช่วยของต้นหอมมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเบน
สวัสดีค่ะ
คุณเบนชวรัตน์นาคประสมนะคะ เป็นสไตลิสต์อิสระนั่นเอง คุณเบนค่ะต้นหอมเนี่ยพยายามที่จะเอาเสื้อเชิ้ตเนี่ยมาพันเป็นเดรสเนี่ย คุณเบนเคยทำไหมคะ
ทำได้ค่ะจริงๆมันก็ไม่ยากนะคะคุณต้นหอม
อ๋อ อ๋อ มัน มันทำได้ประมาณกี่แบบอะคะ
อุ้ยหลายแบบมากค่ะก็คือแล้วแต่เราเลยค่ะจริงๆมันก็เป็นสิบแบบขึ้นไปเลย
เหรอคะ แล้ววิธีการเลือกเสื้อเชิ้ตล่ะคะ ควรจะเลือกผ้าแบบไหนหรือว่าลายแบบไหนดีคะ
อันนี้แล้วแต่เลยนะคะคือแล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนผ้าแบบไหนหรือลายแบบไหนหรือว่าวันนั้นเราจะไป match กับชุดข้างท่อนบนเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ แล้วถ้าเกิดไม่ใช่เสื้อเชิ้ตแต่เป็นผ้าคลุมไหล่หรือว่าอาจจะเป็นชุดเดรสยาวอะคะ
ได้ค่ะแต่ก็ต้องแบบเป็นไซส์ที่ค่อนข้างใหญ่นิดนึงถ้าเป็นผ้าผ้าคลุมไหล่ก็ขอให้เป็นไซส์ใหญ่นิดนึง
อ๋อ ถ้าเดรสรัดรูปมันก็จะดึงได้น้อยเนาะ
ก็ดึงได้แต่ก็จะเป็นแบบหมายถึงว่าวิธีการทำอะไรอย่างงี้ก็จะแตกต่างกันออกไป
อาจจะได้น้อยหน่อยน้อยแบบ
ค่ะ
ถ้างั้นนะคะ สาธิตสอนต้นหอมสักแบบหนึ่งได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
เอาละค่ะแล้วก็มีนางแบบพร้อมที่จะให้คุณเบนนะคะสอนต้นหอมแล้วว่าเราจะเลือกพันธุ์แบบไหนยังไงดีคะ
เอาที่แบบเราไม่เคยเห็น
งั้นลองดูอันกลางนี้แล้วกันมาเลย ได้แบบหนึ่งไปแล้วนะคะเรามาดูอีกแบบหนึ่งนะคะอันนี้ขอเป็นอย่างนี้เลยคุณเบนซ์เป็นกระโปรงดูบ้างนี่
เป็นกระโปรงนี้คือจริงๆก็ง่ายมากเพราะเป็นก็เคยทำเดินออกไปข้างนอกบ้านด้วยนะ
ดู ค่ะ อันนี้ก็คือเสื้อเชิ้ตจะเป็นลักษณะแบบนี้นี่
ใช่ค่ะแล้วก็สวมไปตรงช่วงหัวนะคะช่วงที่จะเป็นคอของของเสื้อเชิ้ตอะค่ะสวม
ค่ะ
แต่เราใช้
แล้วติดเข็มกลัดไหมคะเออน้องจะได้กระชับ อันนี้ไม่ไม่ติดนะคะ
ได้ ช่วยจับนิดนึง ก็แค่ผูกออกมาเลยค่ะ
ค่ะ
ช่วงเอวอย่างเงี้ยถ้าจะทำให้เรียบร้อยนะคะก็เดี๋ยวเนี่ยก่อนที่จะนี่เดี๋ยวทำให้ดูข้างหลังนะคะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เราตลบปกนี้นะคะเข้าไปข้างในค่ะ ตลบเข้าไปอย่างนี้ค่ะง่ายๆนะคะมันจะเรียบร้อยขึ้น สะพายให้ทั่วนะคะให้
Some bread and cheese and fine white wine. Designer chic is a matter of time. Could this be the real thing? Or is this just another fling? Seen by millions nationally.
ชอบอ่ะต้นหอมเชื่อว่าคุณสาวๆหลายคนก็ต้องชอบไอเดียนี้ใช่ไหมคะนอกจากเก๋ทำง่ายแล้วก็ไม่เปลืองสตางค์อีกด้วยนะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณเบนซ์ค่ะที่มาร่วมแชร์ไอเดียกับเรานะคะขอบคุณค่ะ ชุดสวยแล้วค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปหาทรงผมเก๋ๆให้เข้ากับน้องเขาดีกว่าคุณน้องเดี๋ยวคุณพี่จะพาไปเปลี่ยนทรงผมนะจะได้กิ๊บเก๋โอเคไหมคะ อากาศบ้านเราเนี่ยช่างร้อนอบอ้าวจริงๆนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะร้อนเดี๋ยวจะฝนตกโอ้ยทั้งร้อนทั้งชื้นค่ะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องทรงผมเพราะมันจะหงุดหงิดน่ารำคาญมากเราจะตัดผมสั้นเลยดีไหมคะ อย่าเพิ่งคิดว่าสั้นจู่ๆนะคะเพราะว่าถ้าหน้าไม่เก๋ไม่เป๊ะจริงๆเนี่ยบางคนตัดสั้นจู่ๆไม่รอดนะคะเอาเป็นว่าสั้นแบบประมาณประบ่าแล้วก็ดัดลอนหยิกๆมีวอลลุ่มนิดๆดูเซ็กซี่ก็เก๋อีกแบบนะคะ มีดาราหลายคนนะคะที่ไว้ผมทรงนี้แต่ถ้าเจอจรัสมากที่สุดก็คือน้องพลอยเชอร์มานนี่คะจำได้ไหมคะที่ไว้ผมแบบว่าหยิกๆปลายๆเนี่ยสาวๆตัดตามกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยค่ะเรื่องทรงผมนะคะก็ต้องถาม hair stylist คู่ใจของรายการสวยอ๊ะนะคะพี่ก้องค่ะเจ้าของร้าน Hive Hair and Nail Salon ค่ะสวัสดีค่ะพี่ก้อง
สวัสดีครับ
พี่ก้องพูดถึงแบบตอนนี้หน้าร้อนมากคุณผู้หญิงบางคนก็อยากจะแบบจากที่ผมยาวประมาณนี้ก็อยากให้มันดูสั้นนิดนึงอยากให้ผมมันมี volume ที่ดัดหยิกปลายๆแบบน้องพลอยเชอร์มานมันก็เก๋เหมือนกันนะคะ
ช่วงนี้คนมาตัดผมที่ร้านเนี่ยจากผมยาวเนี่ยตัดมาเป็นผมสั้นประบ่าหรือว่าผมสั้นบ๊อบเลยเยอะมากเพราะว่าทนอากาศไม่ไหว แล้วก็ขี้เกียจเป่าผมด้วยเพราะว่าพอผมยาวแล้วถ้าเกิดบางคนผมหนาเนี่ยกว่าจะสระกว่าจะเป่าแห้งแล้วหน้าร้อนมันมันทำให้เรามีมีปริมาณความขี้เกียจมากกว่าปกติด้วย
จริง
ก็เลยมาตัดกันเยอะครับ
ใช่
ยิ่ง
ค่ะ
พวกอาการแบบลอนสบายๆเบาๆยุ่งๆสบายๆเนี่ยตอนนี้กำลังนิยมกัน
อืมเหมาะกับเสื้อผ้าแบบไปทะลงทะเลอะไรอย่างนี้ได้เลยไหมคะ
คือมัน มันได้กับทุกอย่างเลยมันผมว่าทรงเหมือนที่ทรงที่ตัดให้พลอยไปอย่างเงี้ยมันก็เป็นทรงที่แบบ คนสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้มันเลยกลายเป็นทรงที่นิยมขึ้นมา
โอ้ยงานต้นหอมขออนุญาตฝากน้องคนหนึ่งบังเอิญว่าน้องเนี่ยได้เสื้อผ้าแล้วอยากจะให้น้องเนี่ยมาทำผมลอนๆเผื่อไปทะเลจะได้เก๋ๆนะคะอ่ะเดี๋ยวต้นหอมพาน้องมาเลยดีกว่านะคะนี่
ครับผม ครับ ครับเชิญ
อ่ะสวัสดีพี่ก้องสิคะเออนี่หนูนั่งเลยค่ะเสื้อผ้าได้แล้วพี่ก้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับนั่งนะ อ๋อครับผม
ผมเนี่ยรู้สึกว่ามันยังแบบ มันยังไม่เข้ารูปเข้ารอยอ่ะ
ฮะ
พอได้ไหมผมลอนกับกับชุดนี้
คือ ได้ครับจริงๆแล้วลอนยิ่งถ้าเป็นลอนสบายๆอะไรพวกนี้มันทำให้ทั้งผมยาวผมสั้นหรือผม
อ๋อ
ยาวประบ่า
จริงๆแล้วผมเขาประมาณเท่าไหร่ต้องดู
ครับก็ใช้เครื่องม้วนนะครับจริงๆแล้ว ลอนที่แบบว่าทันสมัยแล้วก็สวยเนี่ยที่คนสมัยนี้จะชอบกันเนี่ยเราต้องใช้ไซส์ที่ค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับ อย่างน้อยๆก็ต้องนิ้วครึ่งขึ้นไปนะครับ ขนาดของแกนแกนม้วนแล้วก็ จริงๆถ้าได้สองถ้าคุณสามารถหาไซส์สองนิ้วได้จะกำลังสวยเลยเพราะว่ามันจะเป็นไม่ได้ลอนหยิกแต่เป็นลอนแบบว่าคลายกำลังสวยแล้วก็เป็นลอนแบบปัดไปปัดมากำลังสวยครับ ช่วงด้านบนนะครับเราพยายามม้วนออกจากใบหน้านะครับแล้วก็ถ้าม้วนถึงโคนเลยได้จะดีเราม้วนถึงโคนเนี่ยสิ่งที่เราได้ตามมาคือเราได้วอลลุ่มโคนมันจะยกขึ้นนะครับ สังเกตนะครับว่าหลังจากที่ผมม้วนเสร็จปุ๊บผมจะไม่แตะลอนผมเลยผมจะทิ้งมันลงมาเฉยๆทิ้งไว้เขาเย็นเองนะครับ อย่าเพิ่งไปสางเขาหรือว่าอะไรเขา
อุ๊ยอันนี้แบบว่ามันมี volume ดีจังเลยค่ะ พี่ก้องมีใช้อะไรเป็นพิเศษแบบแนะนำเทคนิคหน่อยค่ะ
ก็หลักๆเลยเนี่ยต้องใช้ตัว Sea Salt Spray นี้ก่อนฉีดให้ทั่วนะครับตรงไหนที่เราเน้นต้องการให้มี volume เยอะเราฉีดปริมาณมากหน่อยได้แต่ค่อยๆเพิ่มไม่เดี๋ยวมันจะเหนียวเกินไปนะครับเสร็จปุ๊บแห้งเสร็จปุ๊บเราก็ม้วนแกนตั้งม้วนออกจากใบหน้าสมมติฝั่งนี้เราก็ม้วนมาทางนี้
อ๋อ อือหือ
ฝั่งนี้เราก็ม้วนมาทางนี้แล้วมันจะไปจบกันตรงกลางด้านหลัง
อ๋อ อ๋อ
ใช่เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ทิ้งเขาไว้ให้เย็นลงแล้วเอาสเปรย์ฝุ่นฉีดให้ทั่วหัวนะครับฉีดเบาๆแค่พอพอให้มันแบบว่าอยู่ทรงนะครับ
ค่ะ อืม
เสร็จปุ๊บเนี่ยเราค่อยเอามือสางเบาๆเหมือนที่ผมทำ
อ๋อ
เนี่ย
แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าอย่างชุดของน้องที่กำลังจะไปทะเลอย่างเงี้ยค่ะเราควรจะทำผมแบบยังไงให้มันแมทช์กับชุดนี้ค่ะพี่ก้อง
จริงๆแล้วมีอีกทริคหนึ่งที่ผมจะแนะนำคนที่ผมยาวหลายๆคนที่ไม่กล้าตัดผมสั้นแล้วก็แบบยังอยากให้ผมให้มันเบาๆสบายๆหรือใช่
ดูไม่ หัวเยอะเกินไปเพราะมันหน้าร้อนค่ะ
มันมีวิธีอยู่ครับ ก็เราแบ่งผมนะครับเป็นสองส่วน ส่วนแรกเลยตั้งแต่คิ้วถึงคิ้วนะครับแบ่งมาเราก็เก็บไว้เก็บไว้ด้านบน
ค่ะ
เก็บไว้ก่อน นะครับ ถ้าเรามารวบด้านใต้นะครับ เราก็เก็บมาเรายีเขาเบาๆนะครับ
อือฮึ มัดรวบไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ผมจะบอกว่าด้วย Sea Salt Spray ที่เราที่เราใช้เมื่อกี้เนี้ย มันจะทำให้การเกล้าผมด้วยตัวเองของคุณน่ะมันง่ายขึ้นเยอะมากเลยเพราะว่าใช่คือบางคนผมรู้สึกว่าเฮ้ยใส่ครีมนวดปุ๊บแล้วผมมันลื่นมากเลยมันจับมันม้วนไปทางไหนมันก็ไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยพอเรามี
เพราะมันจะไม่ลื่นผมใช่ไหม ค่ะ
Sea Salt Spray ปุ๊บเนี่ยผมมันมันมีความกระด้างมีความหยาบขึ้นมาหน่อยปุ๊บเนี่ยมันทำให้การแบบว่าจับรวบไปมาทำทรงนู้นทรงนี้มันอยู่มันอยู่ง่ายมากขึ้น
อยู่มาก
เราก็ปล่อยช่วงด้านบนลงมานะครับ จะสังเกตได้ว่าพอปล่อยมาถึงปุ๊บเนี่ย ปริมาณผมเรามันจะ
น้อยลงอือหือ
ดูน้อยลงฮะ เสร็จปุ๊บขั้นตอนต่อไปก็คือเรามองกระจก เราก็ดูระดับ ความสั้น
อ่า
ที่เราต้องการนะครับ เทคนิคเดิมที่ผมเคยสอนคุณต้นคุณต้นหอมไปเมื่อเทปเก่าๆนะครับคือการยีปลายเบาๆใช่
ยีเบาๆ ค่ะ เออ ก็คือการยีปลายเบาๆนั่นเองนะคะ
ใช่ครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มาเก็บ
จะดูฟุ้งๆเนาะ
ใช่ เรามาเก็บที่เหลือ ก็คือด้านหลังง่ายมากเลยเพราะเรามีอีกก้อนนั้นแล้วถูกป่ะครับที่เราเก็บไว้
ค่ะ
เราม้วนเขาแล้วก็ ติดไว้ได้เลย ไม่ต้องไประวังเรื่องที่มันจะบอกว่า
จะตกจะหล่นอะไรอย่างนี้เพราะมัน
ใช่
สบายๆมัน
ต้องให้มันเป็นคือ
มันเป็นธรรมชาติ
ใช่อย่างเวลาฝรั่งเขาทำแบบพวกแบบทรงเก็บอะไรพวกเนี้ยจะสังเกตว่ามันจะเบาๆมีเส้นฟุ้งเบาๆบางเส้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เหมือนเขาทำ ค่ะ
ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน เห็นไหมครับเนี่ยเราก็ดูช่วงที่มันแบบมีช่วงยาวมากๆเราก็ม้วนม้วนขึ้นมาแล้วก็เอา
อือหือ
กิบติดเข้าไปแค่นั้นเอง
อ๋อที่เหลือก็ปล่อยปล่อยไว้หน่อยนิดๆเส้น
ใช่ครับ
อ่า
เนี่ย
ได้ชุดสวยผมสวยแล้วคุณน้องคะเดี๋ยวคุณพี่จะพาคุณน้องไปเติมหน้านิดหน่อยนะคะจะได้สวยแบบครบสมบูรณ์แบบคุณผู้ชมก็ห้ามพลาดนะคะติดตามไปกับเรากับรายการสวยอ๊ะ มาถึงช่วงนี้แล้วเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยต้นหอมก็จะตอบคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ แต่ก่อนจะตอบเนี่ยนะคะ ขอถามคุณผู้ชมทางบ้านก่อนเลยนะคะว่า เครื่องสำอางชนิดไหนที่คุณขาดไม่ได้ และเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณใช้ปุ๊บจะดูดีปั๊บเลย ต้นหอมเชื่อว่าหนึ่งในนั้นจะต้องมีอายไลเนอร์อย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าเวลาที่เรากรีดปุ๊บเราก็จะดูดี ตากลมโตสะเป็นแบบสาวแบ๊วเหมือนสาวเกาหลีอะไรทำนองนี้ใช่ไหมคะ คำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านดีกว่าค่ะ ถามเกี่ยวกับเรื่องของอายไลเนอร์มาค่ะ คุณต้นหอมคะ เมืองไทยมีแต่ฤดูร้อนหรือเปล่าคะ ดิฉันไม่ใช่กรมอุตุนะคะ แต่ก็อยากจะตอบว่าฤดูร้อนมีทุกวันเลยค่ะ เขียนอายไลเนอร์ยังไงยังไงก็เลอะ จะเลิกใช้ก็กลัวคนมองไม่เห็นลูกตา ช่วยบอกวิธีเขียนอายไลเนอร์แบบไม่ให้เลอะด้วยนะคะ วงเล็บห้ามตอบว่าใช้แบบกันน้ำนะคะ เพราะลองแล้วก็เลอะค่ะ ถ้าไม่พูดดิฉันก็จะตอบว่าใช้แบบกันน้ำนะคะ ถ้าตอบไม่ได้ ดิฉันจะไปหาคนมาตอบคำถามให้คุณเองค่ะ คุณผู้ชมคะ เรามาหาคำตอบเรื่องของการกรีดอายไลเนอร์จาก makeup artist คนดังจาก Bobbi Brown นะคะ คุณแอมวุฒิชัยใจยงค่ะ สวัสดีค่ะคุณแอม
สวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้ว
เจอกันอีกแล้ว
มีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้าน กรีดอายไลเนอร์เลอะตลอดทำยังไงคะ
<laughs> อันดับแรกก็จะบอกว่าให้ใช้อายไลเนอร์แบบกันน้ำถูกไหมฮะ
ซึ่งมันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้ว
ต้อง แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นลักษณะของ Bobbi Brown เองนะครับ ถ้าเกิดวิธีการแก้ไขเนี่ยตอนแรกเราไม่ควรจะทา eye cream ลงไปบนเปลือกตา
ค่ะ
นะฮะเพราะมันจะเพิ่มทำให้เกิดน้ำมันส่วนเกินมากขึ้นนะฮะ
อืม
แล้วก็อันดับที่สองเลยก็คือให้เลือกใช้ Long Wear Eyeshadow Stick แบบนี้ที่มันกันน้ำ
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทาลงไปบนเปลือกตา
อืม
นะฮะหลังจากที่เราทา Eyeshadow Stick แบบกันน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราใช้เจลอายไลเนอร์แบบนี้
ค่ะ
นะฮะคู่กับแปรง
อื
นะฮะ
ม
เชื่อเลยได้ว่ามันจะช่วยกันน้ำไม่ให้มีการเลอะใต้ดวงตาแน่นอน
อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราลองดูกับน้องกันเลยนะคะ
ได้เลยครับ
ขั้นตอนคือ
ขั้นตอนแรกเลยก็คือ Eyeshadow Stick นะฮะ
ค่ะ
ทาแทน Eyeshadow แบบฝุ่นลงไปเลยนะครับแต่เราก็จะเน้นบริเวณชิดโคนขนตานะฮะบริเวณที่เราจะทาไลเนอร์ทับลงไป
อือหือ
นะครับ
มันเหมือนรองพื้นไหมคะ
เอออันนี้ไม่เหมือนรองพื้นครับคือเป็น Eyeshadow Stick ที่ให้เนื้อสีเลย
เหรอคะอืมค่ะ
ใช่ครับนะฮะ
ช่วงบริเวณหางเราก็จะแบบขึ้นนิดนึงใช่ไหมคะ
นิดนึงฮะ
แล้วอย่างถ้าเป็นแบบมือใหม่ที่เขากรีดอายไลเนอร์อย่างเงี้ยค่ะ คุณแอมมีวิธีการแบบแนะนำเทคนิคยังไงบ้าง เพราะว่าหลายคนกรีดแล้วก็เลอะเหลือเกิน
อืมสำหรับมือใหม่นะครับทาง Bobbi Brown เองเนี่ยเราก็จะแนะนำวิธีการเขียนโดยโดยที่ให้ใช้เจลอายไลเนอร์นะฮะวิธีการทาเนี่ยเราก็จะใช้การ เตาะเหมือนเป็นไข่ปลาติดติดกันนะครับอ่าเดี๋ยวดูวิธีอย่างนี้ได้เลยนะฮะสำหรับมือใหม่นะครับ
อืม อ๋อ จุดจุด
จุดๆเป็นไข่ปลาต่อกันแบบนี้
อือหือ อืม
ง่ายมากเลย
อีกข้างหนึ่ง เพราะว่าหลายคนจะแบบเอ๊ะกรีดไม่ได้สักทีก็คือจุดๆแบบนี้นั่นเอง
ใช่ครับ
ค่อยๆทีละนิดนะคะ
มันเหมือนเป็นการไปวางทำให้เรามีแนวในการเขียนมากยิ่งขึ้น
อืมค่ะ
นะฮะ
แหมวันนี้เราก็ได้เทคนิคนะคะ จากการกรีดอายไลเนอร์เชื่อว่าคุณสาวๆคงจะต้องแบบถูกใจอย่างแน่นอนนะคะ ติดตามรายการสวยอะละค่ะแบบนี้คุณก็จะได้เคล็ดลับเรื่องความสวยความงาม วันนี้ต้องขอขอบคุณกูรูของเรานะคะ คุณแอม makeup artist จาก Bobbi Brown ขอบคุณค่ะ แค่นี้คุณผู้ชมก็จะมีดวงตากลมโตนะคะ กลายเป็นว่าสาวเกาหลีแต่ตาคม <laughs> ติดตามอัปเดตเทรนด์ความสวยความงามได้ในรายการสวยอะทุกวันอาทิตย์ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกานะคะ ทางช่อง Amarin Active ที วี ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆของเรานะคะ พาร์คพลาซ่าสุขุมวิทแบงคอกค่ะ หมดเวลาแล้วกลับมาเจอกันใหม่อาทิตย์หน้า วันนี้ต้นหอมลาไปก่อน สวัสดีค่ะ